เราก็นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งดินทั้งหินทั้ง ทรายนะครับ หินทรายนะครับแล้วก็ อิฐบล็อกนะครับแล้วก็อิฐบล็อกนะครับทีมงานพวกรถไถพวกทีมงาน อะไร หัวไฟ นะครับแล้วก็อะไรหน้าโง่แล้วก็โอ้หลายทีมนะครับอ่านไม่ทั่วไม่ถึงรถไถก็มาประมาณ สี่ห้า คันนะครับรถไถ นะครับรถไถนี่เราก็จะมา มามอบเงินที่เราเอาสติกเกอร์มานะครับเอาสติกเกอร์มาไม่รู้ว่ายอด ยอดเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่ นี่นะครับ
มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ มามอบให้เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
ก็ เดี๋ยว มาข้างล่างเลยก็ได้ นี่ครับก็มีมีทั้งหมดกี่คนยาย อ๋ออยู่ในบ้านนะครับห้าคนนะครับอันนี้ก็มาจากทีมงานรถบรรทุกเนาะอ่าอีสานใต้น้ำแต่งพวกเสียอันพวกเอ่ออันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับเงินอีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่ผมขายสติกเกอร์นะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าได้ยอดเท่าไหร่
ครับผม
เดี๋ยวจะให้ทางทีมงาน ที่ อาสานะครับ
กรรมการ
เป็นกรรมการนะครับ นับนับเงินก็จะมีคณะกรรมการนะครับก็มี พี่
พี่หยันพี่หยัน
คนนี้พี่หยันนะครับก็ทั้งหมดห้าคนใช่ไหมครับ
มาจากภาคใต้
อันนี้ตานะครับคุณตาแล้วก็คุณยาย
ครับ ยาย
นะครับ แล้วก็
หลานสองคน
หลานสองคนแล้วก็คุณแม่นะครับ
อ่าอันนี้ไม่ใช่แม่แท้ๆนะครับเพราะแม่จริงๆไม่ไม่อยู่ครับไม่ได้ดูแลเด็ก
อันนี้ไม่อันนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงนะครับอันนี้อันนี้คือแม่เลี้ยง
โอเคโอเคโอเค แม่เลี้ยงครับเป็นเป็น
พูดง่ายๆคือแม่เลี้ยงอ๋อ
อ่าเป็นเป็นญาติของทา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 งหลานของเด็ก
อ๋อ
ทางหลานดูแลแทนเพราะพ่อแม่เด็กเขาไม่ได้ดูแลมาเด็กมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ลงเข้าไป เข้าไปเลยครับ
ครับครับครับ
อ่าก็เป็นบุญของของที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีผู้ใหญ่ใจบุญอ่าแบบนี้แหละ
ตอนนี้ก็เป็น
ใจบุญมาช่วยเหลือ
เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับของทีมงานผมที่มาก็ ถามว่าไกลไหมก็ไกลนะครับ
ครับโอ้
สุรินทร์นะครับสุรินทร์เราก็
โหสุรินทร์มาไกลมากเลยครับ
ได้ประชาสัมพันธ์หรือว่า มีทีมงานได้โพสต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ได้น้อยได้มากก็ขอโมทนาสาธุนะครับ
อ่า ครับก็ถือ ครับโอเค
น้องๆนะครับ เพื่อที่จะเป็น ยังไงอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ
อ่าเป็นเป็นบุญให้เป็นบุญของเด็กไป
นั่นแหละ อิ่มอกอิ่มใจครับได้ได้มาช่วยครับ
อ่าเป็นเป็นกำลังใจ
ก็ปกติผมจะเอารถรถพ่วงมา
อ่าฮะ
ขนทรายมา
ครับ
แต่พอดีดูไปแล้วพื้นที่มันมันไม่ให้ ก็เลยเดี๋ยวเอารถไถมาดีกว่าได้ปรับพื้นที่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะเอารถไถมาบ้างอะไรบ้าง
อ่า โอเคดีดีมากเลยครับ
เราไม่รู้ไง เมื่อเช้าก็กว่าจะเอารถไถขึ้นสองชั่วโมงครับ
โอ้โห อ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนจะไม่มีดินนะครับตรงนี้จะเป็นที่ที่ที่ลึกที่ไม่มีอะไรเลยแล้วมีทีมงานเอาดินมามามาถมแล้วก็มีพี่ชายคนนี้แหละใจดีมากเลยครับอ่าเอารถไถมาดันดินให้มาปรับให้
สองชั่วโมง
คอยนะครับ
ทีมงานสภาพนี้ตอนนี้คือ
ช่วยกันคนละก้อนเดี๋ยวก็หมดนะครับ
ฝีมือมากครับสุดยอดมากเลยครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ใครจะว่าใครจะว่าเรายังไงก็ช่างครับเรา
ยกได้ยกเลยนะครับ
ทำด้วยใจนะครับ
จะได้ไม่ติด
ทำด้วยใจครับ
ว่าเราจะทำคอนทงคอนเทนต์หรืออะไรยังไงก็ ไม่ว่ากันไม่ว่าแต่รถมอเตอร์ไซค์
ออกเลยครับออกเลย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
หรือว่ารถหกล้อรถกระบะนะครับ
โอ้ยมาช่วยบุญยกด้วยนะครับได้บุญอย่างมากเลยนะครับวันนี้
ทีมงานเราเราทำด้วยใจ บางคน ชอบก็มี
ครับ
ไม่ชอบก็มีนะครับ
เอาเลื่อนมาอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ
ต้องเข้าใจนะครับสังคมไทยมันความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เลื่อนเลื่อนไปหน้าอีกนิดนึง
แต่จริงๆแล้วเราทำแล้วเราเห็นผลครับเห็นผล
ใช่ครับ
ช่วยยกนะครับ
ทำผลได้จริงๆทำ
ใช่ครับ
ไปตรงนั้นแหละ
จริงๆ
เห็นเห็น
อ่า
เออ
หมดเลยอ่ะอย่างสมมติบ้านหลังนี้
ตามมาตามมาเลยครับตามมาเลยน้อง
โดนคนขโมย เรายังอยู่บ้านได้นะครับ
เอาช่วยกันยกนะครับ
หลังนี้นะครับ
ไม่หมด
ไม่หมดไม่เหลืออะไรครับ
พ่อแม่ก็ไม่มี
นั่นแหละพ่อแม่ก็ไม่มีก็นี่นะครับต่อไปก็จะเป็น
ตรงนี้มีอะไรครับนี้เออปูน หมดหรือยังครับ หมดแล้วออกเลยครับออกได้
เป็นคนดีของ
อ่ามีอนาคตของ
โอ้ยังอีกตรงนี้นิดนึง
สังคม
ชาติต่อไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า
อ่า
ต้องทำเหมือนพี่อย่างนี้นะ
นะครับเดี๋ยวช่วยกันทางนี้เดี๋ยวก็หมด
อ่า
สู้ๆนะ
นะครับเดี๋ยวก็หมด
เรียนให้จบสูงๆนะ
ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนครับ
อ่าขอบคุณครับพี่ครับ
ครับนี่นี่ประเคนที่ให้เนี่ยเอาปังมาให้
นี่ครับก็
จบหมดแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
น้องแล้วก็คุณยายกับคุณตานะครับก็ฝาก
โอเคโอเค
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์
โอเค
นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเรา ไม่อยากให้มีไม่อยากให้มันเกิดหรอก
ครับ
แบบนี้นะครับ
เมื่อ
ก็
เมื่อเกิดไปแล้วเราก็ช่วยกัน
ใช่ เราก็ต้องช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะใกล้จะไกล
ครับ
อันนี้ก็จังหวัดศรีสะเกษไหม
อุ้ย
ยกยกที่ตรงนี้นะครับ
สุรินทร์มาที่เกตก็ เกือบร้อยโลนะ
ภูสิงห์ครับใช่ครับ
เอาเลื่อนเลย
อ่า
มอไซค์
วันนี้ร้อยโลถือว่าน้อยครับ
ไม่ได้รถตรงนี้เลี้ยว
โอ้ดูหน่อย
ปกติก็จะไกลกว่านี้นะครับก็
นะครับ
โอเค
มาไกลครับ ก็ทั้งทีมงานเสียอันทั้ง
ยังไม่วนมาใหม่มาฝั่งรถแต่ฝั่งนี้
ไม่รู้ ทั้งทุกทีมงานแหละขอบคุณทุกทีมงานด้วยแล้วกันครับ
เอารถวิ่งก่อน
ที่ได้มาร่วมกันวันนี้
เอาเลื่อนเลยครับทีนี้เลื่อนเลยรถวิ่งตรงนี้เลื่อนเลย
ทั้งๆที่ ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะพี่เนาะ
โอเค
ก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแทนอ่า พ่อแม่แล้วก็คุณตาคุณยายนะครับ ขอบคุณแทนด้วยแล้วกัน เรารู้สึกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณพี่ขอบคุณบองมาไกลมากเลย
ครับครับครับ
เลยทางนี้ออกได้เลยรถทางนี้สายออกได้เลยออกได้เลย
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวไปถ่ายรูปถ่ายรูป
เราไปดึงแสงก่อน
นี่ครับ เรียบร้อยครับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนี่ครับเสียอันก็มา มาตั้งแต่หกโมงเอ้ยมาตั้งแต่เมื่อวาน
มอบเลยนะครับอ่ามอบเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วม
สายหลอด บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ
นะครับนำของสิ่งของต่างๆนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอารถไปขึ้นแล้วนะครับเอารถไปขึ้น
มามอบให้กับผู้ประสบ บริหารส่วนตำบลห้วยกระบอกนะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาทุกสาชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายนะครับจะเป็นของใช้เครื่องใช้อุปโภคบริโภคทุกอย่างนะครับที่ท่านได้มามอบให้วันนี้ต้องขอบคุณแทนเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะครับที่มาในวันนี้นะครับ
รอยแกะสเตย์ตัวนี้ก่อน เดินหน้ามาแกะสเตย์ก่อน ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่วัดสามโค ที่นี่ก็ยัง เละตุ้มเปะนะครับ อันนี้ที่ขึ้นปั้นใหม่นะครับ <laughs> รถไมคโคร รถไมคโครอยู่นี่ และปั้นใหม่ เดี๋ยวเราจะเอาหินคลุกมาเทนะครับเดี๋ยวรอ ใครมีเศษหินเศษปูนนะครับก็ ทักบอกหน่อยนะครับ แถวแถวสุรินทร์นะครับสุรินทร์ตรงไหนมีเศษหินเศษปูนนะครับ แผ่นปูนอะไรเงี้ย เออนี่ถ้าใส่มาตั้งแต่แรกนี่จบเลย อี เฉพาะขึ้นรถก็สองชั่วโมง ไม่ต้องใส่ดอก เออเขาปลดคนละข้างแกเชื่อให้มันก่อนนั่นน่ะ เออ ใครแน่ เราก็จะปลด นี่กัน ดินตรงนี้เดี๋ยวต้อง เอา หินคลุกนะครับมาลง นี่ครับ เละตุ้มเปะ เละตุ้มเปะเพราะว่าจะ จัดงานนะครับจัดงานนะครับ ต้องตอนนี้ก็ต้องหาผู้สนับสนุนหรือว่าสมทบทุนนะครับร่วมบริจาค บริจาคหินคลุกนะครับหินคลุกเข้าวัดบ้านสามโคบ้านผมเองครับ วัดบ้านผมเอง นะครับจากจากเท นี่ครับตรงนี้มันยังเหลืออยู่นะครับ ก็ลานตรงนี้ก็ อยากทำใหม่อยู่นะครับ ให้มันเป็นสวยกว่าเดิมเป็นทางลาดปูน มันก็จะ เดินง่ายนะครับเดินง่าย นี่ก็มาถึงแล้วครับหลังจากที่เรากลับมาจากงานบุญนะครับ นู่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง สายนู้นดึงยังนู้
เดี๋ยวมันเหยียบอยู่
เกียร์เกียร์เกียร์นี่ทางนี้ทางนี้นี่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  เริ่มดึงว่ะ <coughs> เออรถไหล อ๋อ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  เสร็จสามตันนะครับรถนี้ วางลงวางลง เสร็จเรียบร้อย เออชนพระเด้อ ยกฝาท้ายขึ้น กุญแจ ลืมไว้นี่ สเตย์ ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบายเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ